ตัวใหญ่เลย
อ๋อดูอุ้ยกระสอบที่3ครับโอ้โห
อ๋อ
โอ้ ดูดาเบิ่งความใหญ่
ต้มแม่
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่น้องสู่คูสู่คนนะครับผมมาพ่อกับโบแดงคือเก่าครับพี่น้องครับเมนูแซ่บๆคือเก่าโอ้โหโมเมนต์เมนูนะครับมื้อนี้หลายๆคนนะครับพี่น้องที่ถามบ่าวแดงมานะครับผมตลอดเลยว่าบ่าวแดงเอาอึ่งมาจากไสนะครับผมอันนี้ผมไม่ได้มารีวิวนะครับผมเคยบอกพี่น้องไปแล้วว่าอึ่งเป็นอึ่งของหมู่บ่าวแดงเพิ่นขายอาหารป่าตามฤดูกาลนะครับพี่น้องเดี๋ยวสิพามาเบิ่งอึ่ง100 กิโลนะครับผมว่ามันหลายขนาดใดพี่น้องตามบ่าวแดงมาเลยครับผม โอ้โหทอดเกือบอยู่บ่
เออแล้วแต่ถนัดเอ็ดโลด
เสียบ
ใช่เข้าไปโลด
โอ้โหพี่น้องเบิ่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 ง1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12นะครับผมร้านแชมป์กุ้งเผานะครับผมหรือว่าร้านแม่เดือนนะครับผมร้านบนชีอยู่ตลาดคำชะอีนะครับพี่น้องไปถามเลย
สองสอบ แม่เดือนร้านแชมป์กุ้งสด
มาเบิ่งครับพี่น้องโอ้โห
ตีสักมั่ง
เทศกาลละมั่งเลยบ่ครับ
เออมันยังตัวใหญ่แหลม
โอ้
เธอจะได้มาเอาเลยที่ผัดไทย
โห เบิ่ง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 ครับพี่น้อง
เท่ออก
อ๋อดูดูนะ
เท่ออกกระสอบ
โอ้โหนะ พี่น้องเบิ่งเบิ่ง อ๋อตัวเบิ่งตัวอึ่งเบิ่งตัวอึ่งท่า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 เอา โอ้โหเบิ่งอึ่งพี่น้องคุณนะ โอ้โหคุณนะ
อันนี้มันดงอึ่งชัดๆเลยเนี่ย
ดูนะ พี่นะ เบิ่งแน่ไข่ มาเบิ่งไข่พี่น้องโอ้โหไปแล้ว <laughs> เดี๋ยวพูดไปก่อนครับ นี่มาเบิ่งไข่อึ่งเนี่ยครับ นี่นะพี่น้องจีเห็นว่าเนี่ยครับมันสีดำๆเงาๆเนี่ยครับ อันนี้คือไข่ของอึ่งนะครับพี่น้องโอ้โห
เอวตัวใหญ่แท้
มาพี่น้องมาบ้าดิพี่ มาเบิ่งพี่ มาเบิ่งครับบ่อแดง
โอ้ยยังเอาคลิปก็โมเดล
โอ้โห เอาลงเลยบ่เพื่อน
เออลงเลยลงเลย
ไม่ได้เลยเอาลงเลยตาครับมาเบิ่งใกล้ๆครับ
เท่สามสอบแดง
โอ้สามชอบป่ะครับแม่โอเคครับแม่ ตาเบิ่งได้ตาได้โอ้ดูได้โอ้
ตัวใหญ่เลย
อ๋อ ดู โอ้โหแม่มันมาเทสามสอบมันละเอา เทพี่น้องอ้วนโทษแม่
แดงแดง
อ๋อดูพี่นะ พี่นะครับ นี่แต่ตัวใหญ่ๆนะครับผมพี่น้อง
โอ้โห
มื้อนี้สิมาเอา บักกะคักโลไปต้มนี่พี่น้องโอ
เอา
้
ตัวใหญ่ซ้ำควายเลย
อ๋อ ดู โอ้ พี่น้อง อ๋อเบิ่งอึ่งเบิ่งอึ่งครับ โอ้โหสุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย เอา
ทั้งเบิดนี่เท่าไหร่ครับ100 กิโลไป
100 กิโล
120 120
อ๋อ
120 กิโล
120 กิโลโอ้โหโหโห
ทั้งเบิร์ดเนี่ยครับ
เป็นจังไหนเอาก็ได้หลายนะครับ
แม่ครับแม่
มึงได้แดงตัวนี้แห้งคัก
เอาครับแม่
โอ้โห
ก็เลยคักปัญหาเดี๋ยวหมดลงเดิน
โอ้โห
มันจะตายเมื่อไหร่มันตัวใหญ่เลย
แม่ครับ
อึ่งเข้าอึ่งไข่120 กิโลพี่น้องเอ้ยสวรรค์นะวะ
อันนี้แหละอึ่งเข้าอ่ะ
อึ่งเข้าเลย
เขาล่ะ
โอ้พี่น้องมึงเด้อมึงเด้อ
เอา
มันติงกันครับพูดนะพูดนะอู้มีแต่ตัวยังไงเอาเบิ่งเบิ่งเบิ่งพี่น้องอู้ยกระสอบที่สามครับโอ้โห
อ๋อ
โอ้โห ป๊อด โอ้โหพี่น้องเบิ่งเบิ่ง โอ้ยพ่ออึ้งแม่อึ้งพี่น้องเอ้ย
บัวไหม
ไข่อะไร
พูดนะ พูดนะ พี่ลึก ฟังแต่เสียงเนี่ยครับ ฟังแต่เสียงเนี่ยพี่น้องพูดนะ โอ้โห ดูนะเบิ่งความใหญ่ เบิ่งความใหญ่พี่น้อง เอา เมื่อนี้ถือว่าพามา ฮอตล้านเพิ่นแล้วนะครับผม พี่น้องหลายคนถามผมมาโดยตลอดนะครับ ว่าบ่าวแดงซื้อมาจากใส่มีขายบ่นี่เจ้าของเพื่อนมาพี่เพื่อน อันนี้เพื่อนนะครับผมเรียนนำกันตั้งแต่น้อยนะครับผมจนใหญ่ บอกช่องทางการสั่งซื้อให้ FC เนี่ยเพื่อเขาสนใจ
ลงแล้ว
โอ้ยเพื่อนกัน
มันก็ไปวิ่ง
บอกโอเคเดี๋ยวจะเอา
เพื่อนไปแม่
ช่องทางนะครับผมการสั่งซื้อไว้กันแล้วกันหมู่ก็อยากอายในอย่างน้อยนะครับผมเดียว เพื่อพี่น้องเห็นคลิปนี้แล้วเพื่อนพี่น้องสนใจเนาะเดี๋ยวผมจะเอา ช่องทางการสั่งซื้อไว้ให้ใต้คลิปกันแล้วกันนะครับพี่น้องนะขอบคุณนะครับพี่น้องเดี๋ยวรอเบิ่งกันแล้วกันมื้อนี้ เอาแบบว่าสดๆให้เห็นเลยนะครับ หลังจากที่หลายคนอยากเห็นนะครับผมว่ามันมีหลายสำใดมื้อนี้พามาเบิ่ง120 กิโลแล้วนะครับผมมื้อนี้อึ่งสดๆมื้อนี้ครับ มันทับกันพี่น้อง
ก็ได้จะได้เป็นตันก็ได้
ครับ แม่เพิ่นว่าจะเอาไปตันก็ได้ครับ
ขายราคาส่งก็ขายราคาหนึ่ง
ครับ จะเอาเป็นตันจะเอาเป็นพันกิโลก็ได้เพิ่นว่าครับราคาส่งอีกเพิ่นว่าครับเอ้า
ไม่ได้คัดและรวม
แต่ว่า อึ่งนี่เพิ่นสิบ่ได้คัดให้นะครับพี่น้องถ้าเอาหลายนะครับ ก็คือ
ยกสอบไปเลย
คิดราคารวมยกเป็นกระสอบ อันนี้คือยังบ่ได้คัดนะครับ พี่น้องผมบอกก่อน ถ้าเขาอยากได้อึ่งไข่เขากลับมาคัดใส่แต่ว่าที่แม่เพิ่นส่งให้เพิ่นสิบ่ได้คัดนะครับ พี่น้องเพราะว่าได้จำนวนที่หลายเพิ่นก็ดียกรวมนะครับผม
แต่ส่วนมากมันจะชอบมันชอบไข่จะเยอะกว่า
ครับไข่หลายส่วนมากไข่หลายอยู่แล้วนะครับแต่ละซอบพวกนี้มันทับกันนะพี่น้อง อึ่งมันเต็งกันแต่มันไม่ได้ตายนะครับ มันแค่เต็งกันไม่สื่อครับ
ไข่มันนะ
มันฮักไข่บ่ครับ อ๋อ โอ้ คักพี่น้อง <laughs> เอา ขอบคุณ ขอบคุณนะครับผม พี่น้องทุกคนทุกกำลังใจนะครับพี่น้อง เดี๋ยวรอเบิ่งกันแล้วกันว่าบ่าวแดงนะครับผม สิมีเมนูอหย่างมานำเสนอพี่นำเสนอน้องในเมนูแซ่บๆนะครับผม อาหารประจำปีนะครับผม กุ้งฟังนะ ต้า เนี่ยกุ้งที่บ่าวแดงมากินนะครับผม นี่ก็จะเป็นโซนกุ้งนะครับ มีครบเบิด ซาซิมิกุ้งสดก็ได้นะครับผม อยู่นี่ก็มีกุ้งนะครับผม มันจะมีหลายไส้นะครับผม ไส้ใหญ่สุด 450K ไส้รองใหญ่จะเป็น 400K นะครับผม แล้วก็ไส้ขนาดเล็กพอดีจิ๋วนะครับผม ก็จะเป็น 350K นะครับผมนะ ผู้ใดสนใจก็ฝากอีกก็แล้วกันนะครับผม สุดท้ายท้ายสุด รอเบิ่งรอชมนะครับผม ว่าบ่าวแดงสิพาพี่พาน้องมาเฮ็ดเมนูอหย่างกินนะครับผม ในจำนวนที่อึ่งมหาศาลขนาดนี้นะครับพี่น้อง สิกินเบิดนี่แหละพี่น้อง สิต้มไว้กินเบิดปีโลด <laughs> อยากกินยามใดก็จะมากินนะครับผม คือเขาอยากซอยจุนะพี่น้อง เขาอยากกินเขาออกมากินนะครับผม ลาพี่ลาน้องไปเพียงส่ำนี้ก่อนครับผม เจอกันคลิปหน้าครับพี่น้อง คลิปนี้สวัสดีครับ
ต้มทำไม